เออลืมถามตัวละแม่ เป็นจังไดมันมวนในบ่อดอนคือนางบ่ปากบ่ติด มันพ่อฟังได้เนี่ยบ่ มวนบ่พ่อมวนบ่ ข้างหลังมวนบ่จ้า หมู่เจ้ามวนก็จะมามีไห้ ยาย มันจะได้พวกเครื่องเรียงว่ะ โอ้ย ขันบ่ห้องก็บ่ออกเสียงกระได ขันห้องแห้งเกินพิกัดก็บ่พอดี อีหวานอีดันกระจอบจะจิขึ้นน้ำกล มันบ่พอดีตายมัน สิบสี่ปีนี่แหละยาย ที่ครองแชมป์โลกมาสิบสี่สมัยเลย กินยาหมอมาสิบสี่ปีแล้วล่ะ บ่ครองแชมป์โลกจะเทศเสียงอย่างเดียว ครองแชมป์โลกฮอดโรคเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือด ล่าสุดนี่มันกดไหลย้อนมาหกปีกว่าเลย หายาหยังกับบ่ถึง ยาไว้ยาไว้ก็ยังหัวขึ้นนี่อันอยู่ ล่าสุดอีหลีมันเส้นเสียงเป็นเมียงอกเนี่ยติง โอ้น่ะศูนย์รวมโลก เป็นจังได บ่ตายก็เลี้ยงละพระ ใส่ผู้ใดเป็นเบาหวานความดันเนี่ยอยู่นี่ยกมือขึ้นเบิ่งยาย คอยมีโมบ่แม่ ใส่ผู้ใดเป็นเบาหวานความดัน อันยกเบิ่งคอยมีโมบ่ โอ้โอ้ ผู้ลางคนก็สิอายยกบ่วิดหูดอกของจำ บ่ต้องอายเด้อ โลกยอดฮิตโลกยอดนิยมตัว จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นเบาหวานและความดันนั่น เป็นว่าผู้ใดบ่เป็นเบาหวานความดันคนนั้นเฉยเฉย มันก็อย่างนี้ตัวหอดเหมือนนัด แต่คือคือทุกคลินิกพิเศษ นัดละร้อยกว่าคน ไปแต่ตีห่างไปจองคิว บางคนก็ห่อเข่าไปกินพอ บ้านอยู่ไกลหมอ อ้าวอโลคยาปรมาลาภา ความบ่มีโรคก็ซ้ำได้ลาภอันประเสริฐ ผู้ที่เป็นกระสู่ต่อได้ได้เด้อ ผู้บ่เป็นก็อนุโมทนาสาธุนำหมู่เจ้าหลายๆเด้อ บุญเก่าเข้าหลังหมู่เจ้านั่นละ ที่สั่งสมไว้แต่อดีตชาติเกิดมาชาตินี้จึงได้รับอานิสงส์นั้น อานิสงส์ก็คือผลลัพธ์จากการปฏิบัติตน หลายอันพันสิ่งฉันจะได้ไม่ไง ลำพังโลกไพ่มาลุ่มเรา ก็พ่อทนพ่อสู่ไปเมื่อเมื่ออยู่ดอก แต่สิ่งมาเพิ่มทวีคูณเดียวใจวุ่นวายในจิตในใจ จิตใจว่าปกติจะเถื่ออันนั้นคือคำเบาของคนใหญ่ ซุเมอร์คอยเปิดคอยนายหลายยาย นายอย่างวะติ นายว่าซุ่มเวียงจันทน์นี่ หูตามีมันบ่หูจักเมียนเสียง เขาพากันเว้าพื้นคอยอยู่วุ่นวุ่นทางคอยลดนายหลาย เขาพากันอิจฉาตาร้อนตุนไม่ไง อิจฉาว่าตุนสิได้ลูกเขยเป็นจานคู่จานช้ากันยังว่า เคยมีบอก อันปลายยักษ์ผู้จ่อยก็คือกันจะว่าเป็นจังไหนพระกระดัง บวชมาโดนก็โพดชัวเอาซัก บวชมาโดนก็โพดโง่ อันท่านก็ไปเสนอตัวอีหวานใจให้แน่บ้าง กะค้าสั่งจังหวัดว้ากันยังว่า กันยังว่า จากว่าคนที่สั่งไปหาสเต็กเดห้ายังเอากระดักกระดิ บอกเพราะว่าเขาจะให้วัดเพิ่นจักหลังมาลูก สร้างบ่หูจักสึกออกมาหาเอาลูกเอาเมีย คือแม่งด้านตายคือไหนบุกยักษ์กูก็ได้ เป็นพื้นสมบูรณ์ พระยังจันเลย แล้วบวชมาโดนเลย มูเจ้าถามกันมึงจะเคลียร์บอก อืมขอได้มันคือเขาปลูกเอาไว้หลายปีกับปอง น้ำจะใส่เห็ดนอเห็ดเหนียวถึงลงเสียน้ำฟูขึ้นอ่างลาง นี่จะเขารี มันไก่พันเนาะ ตากระบอดเบิดแล้ว สามสองเจียวสามเจียวก็บ่เกิดนอน หมอดจอตา สร้างบ่หมดจักซื้อออกมาหาเอาลูกเอาเมีย เอาเล่าไปสนะ คันบ้าเบ้าเน่ก็คือน้ำหล่นฟังหล่นไป เขาบ่ระบายออกเน่กระดานคูขาดคูพัง เขาจะเบ้าไปแล้วก็ช่วงดอกไข่กระดานไม่ไงก็ว่าเป็นจังไหนจุมือนี่ คันในเบ้าพื้นคนอยู่ยังมือบ่กินเข่าก็อยู่เป็นไม่ไงโอ้ ผู้ใดเป็นคือข่อยบ่นั่งอยู่นี่ ถ้าอาการเป็นคือข่อยว่างๆก็ไปตรวจหมอเนี่ยเนอะ อามีโรคเนี้ยอื่นเสร็จสอนก็จะได้รักษาใจ อันลูกสาวก็พ่อลูกสาวก็ว่าจิบ่เว้าดอก ใหญ่ขึ้นมาก็ประมาณสิยี่สิบปีนี่จะบ่อายุมันก็ได้ เป็นอย่างจังเป็นจังสั่นละยาย บักจับตกจากต้นจังเป็นบักธิดาสุขจะบุญใหญ่จัดเลย การหลับการนอนเอาแต่ลูกอยากลุกอยากตื่น เมื่อใดก็จะอื่นจะปลุกทุมือ เอาเนี่ยพอมันมาใส่ลายปวด อ่าเด็กหน่อยสมัยนี้คือเป็นจังสี่ ให้ถามเนี่ยปะ ลูกหลานถ้าเจ้าถ้าบ้านเจียนอนนี่มันเป็นขึ้นอีหองก่อนบอก คือมันเป็นน้ำสมัยมันติ ออกจากนาโทรทัศน์ก็เล่นเข้าโทรศัพท์อยู่พ่อปะนั่น คันได้โทรศัพท์ก็เบิดมือละเชียอยู่หันจะมันเชียเมมันน่ะ เชียขึ้นเชียลงเชียใต้เชียขวาเชียบ่มีอะไรแนวดี มาขันมันเชียดีปานนี้ ปีหน้าคอยคิดในใจคอยฝนตกหึ่มมาเห็ดพอหนังออก คอยสิพามันไปเชียร์ปลากุ้งปลาสาดจะมือสองมืออยู่ คือที่ได้เติมกันหลายดอกนะ แต่มันที่มันเชียร์คือเชียร์โทรศัพท์ มาคืนเบิ่งแล้วจะมีไปมาเอามันไปเป็นลูกเป็นเมียบ่ไม่ไง ปล่อยไว้จังสี่บ่ได้ดอก คอยสิต้องหาผัวให้ลูกสาวอย่างเร่งด่วนซะดอก ย่านโยดนไปมันสิเท่าข้างบ้าน เขาสิเอิ่นอีดอกจาน บ่ดีเด้อเนาะ น้อยผู้บ่าวไกลหน้าบ้านปฏิลองเพียงเย่ยใจเศร้าแรง ผู้บ่าวก็บ่เป็นรุ่นใดหรอก รุ่นพ่อใหญ่สุวรรณพ่อใหญ่จันทร์นี่ล่ะ เดี๋ยวปฏิวัติ แดนใจวายถูกใจนะ บ่คือ บ่คือเดี๋ยวน้อยใหญ่ นั่นคอยเว้าคอยจมจังสี่มันจะได้ยินเสียงคอยเว้าคอยจมบ่บู เมื่อมันจะว่าคอยห้องเพลงกล่อมให้มันนอนต่ออีกสบู มันลึงกัน ถ้าเบิ่งคำว่าบ่เสียคอยสิอื่นให้เบิ่งบ่ท่านออกจากห้องนอนอยู่ สินอนกินบ้านกินเมืองเขาอีหลีบ่ หวานเอ้ย นะ มีจริงสิง หวานใจ
จ้ะแม่
เอามึงว่าท่านลูกท่านตื่นจากห้องยุติดานี ลูกหาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำทำไมมันสวยน่ะเด้อ
สาธิตาปนาบัดนี้ตมาภา ผู้ได้รับแล้วซึ่งหน้าที่ของนางสาวหวานใจซึ่งเป็นบุตรสาวของแม่ตุลแห่งหมู่บ้านนาบนตำบลนายาวประเทศลาวเวียงจันทร์ ข้าได้ยินเสียงมารดาของตนเองบ่นแต่เช้าจึงรบเร้าพูดกับมารดาของตนเองออกไปว่า อาแม่เอ้ยออกมาจากห้องจากวันกับท่านได้แจ้งกับหงโย เจ้าสีเว้าสีจมอย่างแต่เศร้าแต่เสียวแต่แม่เศร้ากะจมเลี้ยงมาเจ้ากะจมตื่นขึ้นมาเดินเดินจังสี่เจ้าก็มาเว้ามาจมเจ้าพยานบ้านไกลเฮือนเชียงเขาหนวกหูเจ้าติแม่
อ้าวว่าไหนมันหวักหัวกูก็ให้มันตายอยู่
แน่เขาบอกไปตัวตีบตัวเดียนเนาะเจ้ากระไดคือ
เขาบอกกันแต่กูก็บอกตัวเงี้ยกูไปเลยอ่ะ
มันกับแม่นอยู่บอกอยู่ยันเจ้าของแม่เอ้ย
กฎหมายก็จะให้ห้ามไว้ตำรวจจับยุติ
เอาตำรวจเขาก็ว่าจับเจ้าดอก
ไอ้ก็มีสิทธิ์บอกสิทธิ์จมทุกคนตัวมึงกันนะ
มันกับแม่นความจะเว้าหันละแม่
กูก็ไม่ได้รักใจหนามือสื่อใจผู้ใดเด้อ
เออก็บ่ได้ว่าให้ไถดอก
สิทธิส่วนบุคคลเนี่ย
มันกับแม่นความจะเว้าอยู
โอ้ย่เงินหัวปอดกูเลยรำคาญกูก็ได้แย่งนี้ลูก
เอาบอกไปตัวเนาะเจ้ากระไดมันสิง่ายง่ายปานนั้นสิสั่งเว้าแท้
เด้อกูไม่ได้
บ้านใกล้ซิดติดกันจังซี่เจ้าก็ต้องเก่งอกเก่งใจไทบ้านไทเมียงเขาในแม่เอ้ย
แล้วเป็นอย่างมึงจะมาออกห่อนออกหนใจคนอื่นแต่เดิม
เอาเพราะยังว่าความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีสิแม่
กูว่าบ่แม่นดอก
ว่าแม่นแนวไหน
กูว่าความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ตื่นสวย
เฮ้ย
ถืออยู่
ต่อไปต่อเทียบต่อเดียดนะเจ้ากระไดเงื้อ
ท่านลูกมาแล้วตื่นมาแล้วจะมาบอกจะมาสอนกูอยู่นี่เดี๋ยวกูแม่มึงเดี๋ยวมาเป็นพี่นางมึงเด้ออยู่
จ้าเขาว่าแม่เราไปเอื้อนพี่นั่งจะเที่ยดอก
อะไรคืออะไรควนกูหูทั้งเบิดนั่นน่ะ
จ้า
ที่บ้าไปหาหนึ่งเขาจะมาบอกให้แม่ศูนย์เด้อ
เอาเมีย
จักน้อยกูก็จะมาท่านใส่บาตรใส่โพกคนตัวเป็นจังสิน้อยยากกูก็จะบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านมาเด็ก
เมีย
เมียเขาเท่าที่เป็นหนึ่งไอ้กินกูถามดู
เมีย
ถ้าดูบ้านนั้นเนี่ยเขาเบิ่งบ่เขาไม่ได้ยินเสียงเสียงปุ๊บถึงเวลาก็กระลุกกระเตือน
เมีย
อันนี้ยันยันเอิ้น
นะหนึ่งสูงกตีสองคนไหนแม่
เออเออเออ
โอ๊ย แล้วเขาฟังใครว่าแม่เจ้ากระไดไม่ได้เว่าแต่จมเนาะคือ
มึงหนึ่งอย่าง
หนึ่งเขาสุกแล้ว
เนี่ย ว่าดูนี่มึงหนึ่งเขาสูงเลย
สุกแต่ตีสองแต่เจ้าเขาได้ตื่นผุน
แม่มึง
ไม่อย่าง
ก็ตีสอง
จ้า
ตายซื่อๆหัน
ไม่อย่างเมีย
แล้วมันมึงหนึ่งหนังแต่เท่าแต่เจ้าแต่อีอันนี้
แล้วจังบ้านสั้นเจ้ากระไดคือ
โว้ยบัดไดแท้เหตุนี่ดอกเหตุที่ยากคู่จ่อยคนนั้นบ่เลี้ยวเห็นขอบว่าเขามันเห็นขอบหนึ่งตายจะย่ำเจ้านี่ดอก
เอา
ก็อีบอกคำเกินเขาที่เยอะ
อ้าว
ด่ามึงกระจอกจะเป็นบ่เบิ่งบาทเบิ่งอย่างนี้อย่างเขาจะเลิก
เอาเสียน้ำเฮ็ดยังไงจังสิพ่อดำพอดีเจ้าหานาเมียหนึ่งสวยกระโจมหนึ่งเด็กกระโจมสิเฮ็ดน้ำไหนจังสิถือใจเจ้า
เมื่อหลังเอาไหม
เอาจังไหน
ตีห้านี่พยายามตื่นให้มันได้
ตีห้าตีบัดเนี่ย
ตื่นมาเนี่ยจะพาไปใส่หลวงเขาขั้วก่อน
จ้า
ก็ไฟข้างหมอหนึ่ง
จ้า
เซิร์ฟเข่าใส่หวดให้เรียบร้อย
จ้าแม่
จังหนีมาล่างหน้าแปรงฟัน
จ้า
เช็ดเรียบร้อยออกมาดังไฟใจสาวสอง
จ้า
หนึ่งไปเรื่อยๆจะหอดหกโมงกว่า
จ้าแม่
ฟังเสียงสัญญาณพระอยู่วัด
จ้า
เพิ่นจีรันละข้างเตรียมบินบาท
โอ้
พ่อกระเตรียมใจขอรับดูเงินนี่
จ้า
มันสิพอดีกับเพิ่นย่างบินบาทผ่านหน้าบ้านมาเนี่ย
จ้าแม่
แม่สิบอกที่อย่างให้หูไว้
ไม่อย่างแม่
เขาห่อนห่อนใส่บาตรให้พระให้สงฆ์นั่นมันได้บุญหลาย
จ้า
เขาห่อนห่อน
ไม่อย่าง
หลวงพ่อหลวงพี่นิยมสมจอ
จ้า
เขาห่อนห่อน
ยังอีก
ฉันก็หยังกระแช่
จ้า
มึงอยากมาเป็นเขาเห็นปลาตายหลายอีปึกกระลึน
มันเกี่ยวกับไดเนาะ
แล้วมาบางบาทเบิ่งเรื่องเอียงก็เนี่ยเห็นหยังกระดาษ
อันว่าอยู่เดี๋ยวนี้เขาห้อนใส่บาตรได้ไปสงได้บุญไหลว่าสันทอ
โอ้ยพระเขาคนเย็นอยู่เอ้ย
จ้า
จะขาดสวยมึงก็ยังอุ่นกินทุกขาดเนาะ
จ้าเมีย
แต่ได้มาเป็นเขาเห็นปลาตายหลายกูว่าฉันดอก
จ้า
หนึ่งแม่มึงยังจะตีสองกู
แล้วก็ดึงสวยเจ้าก็จมไม่ค่อยน้องเงือ
เมื่อหลังมึงหนึ่งจะสองทุ่มกูเด้อ
จะเขาบอกบาปข่อย